ไม่ต้องเรียกใครแล้วแหวนหมดแล้วเหลือแต่น็อต
ไม่น่าบอกกับท่านเจ้าเลย ทานข้าวทานปลามั่งสิครับท่านเจ้า ตัดอกตัดใจเถอะครับ ผมเห็นมากับตา เกือบมา ท่าน โธ่ เจ้า อย่าคิดอะไรเลยครับคิดว่าไม่ใช่เนื้อคู่ของเราแล้วกัน ท่านเจ้า
นี่
อะไร
ไปที่อื่นเดี๋ยวใครนึกว่าฉันจะคลอดลูกที่นี่สิ
ท่านเจ้าท่านเจ้าท่านเจ้า หลุดฉากแล้ว
มาไกลเหลือเกิน
เครือฟ้าไปไหนเราอยู่นี่ ตัดอกตัดใจนะครับท่าน
ข้ารักเขาอ่ะ
ทานข้าวทานปลาซะบ้างสิ
เด็ก ไปบอกว่าเรา
ไม่ลง
นี่เจ้าแม่
นั่นจับไข่
กู เห็นไหมสายน้ำผึ้งน่ะ ร้องไห้ทั้งวันนะเจ้า
ลูก
ไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลยท่านแม่
ไม่ สบายนั่นพี่ก็
ลูกรัก
สายน้ำผึ้ง จะร้องไห้ไปทำไม
ร้อน
เชื่อเจ้าพี่เถอะ
รักเขาอ่ะ
สม
แล้วหักห้ามใจสิ
เจ้า ไม่ยอมกิน
ไหนเจ้าแม่ขอให้ข้าเจ้าดูหน่อยเถอะ
เป็นไงท่านพี่
โอ้ย
ไม่ยอม
คิดมากเจ้า
ดูสิผอมไปเลย
นอน
นี่ขนาดกินไม่ได้นะเจ้าแม่ถ้ากินได้จะขนาดไหน
กล แต่ทอดทอนร่ม
3 วันแล้วไม่ยอมกินข้าวกินปลานอนก็ไม่นอน
ลูกสายน้ำผึ้งนี่นะเหรอ
หายใจ
โอ้
โธ่
ลูกสายน้ำผึ้งของแม่ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกลูกเอ้ย
เชื่อเจ้าแม่เถอะ
เรื่องเครือฟ้าน่ะ เดี๋ยวแม่จะให้พี่ชายน่ะเขาจัดการให้
ไม่ต้องตกใจ
เพราะว่ามีแผนอยู่แล้ว
ไม่ต้องตกใจหรอกสายน้ำผึ้งเชื่อสายน้ำฝนเถอะ นี่
จริงนะ นี่เรื่องจริงนะ ถ้าพ่อแม่ฉันไม่เป็นหนี้บ้านเนี้ยฉันไม่อยู่เด็ดขาด
อะไรกันนะ
นี่บ้านมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
อะไรกันสายน้ำก๊อก อะไรทำไมโมโหร้ายนักเรื่องผู้หญิงหน่อยเดียว
แม
ฮะ
่
ว่าไงลูก
แหม
วังเวงทั้งบ้าน
พี่สายน้ำฝนจะช่วยได้เหรอ
รับรอง พี่จะช่วยเจ้านะต้องจำไว้นะ ในพื้นแผ่นดินนะยังไม่สิ้นหญิงดีนะจ๊ะ
โอ้โหนี่ที่ท่านเจ้าใช้ผมไปอ่ะผมไปเห็นกับตาเลย
เออ
เห็นยังไง
นี่เล่าให้
เชื่อไหม
พี่ชาย
คุณพระรามเนี่ย
ทำไม
ธรรมดาเขาไปไหนเขาไปเป็นกองทัพ แต่นี่ไปคนเดียว
เจ้า
ขุนพระราม
คุณพระราม
แล้วขุนพระลักษณ์มา
ไม่ใช่ ในเรื่องเขา คนเนี่ยเขามียศมากเลยสามารถให้ขุนพระรามพาไปได้ โอ้โหขุนคนใครไม่รู้ที่มียศเนี่ยนะแล้วก็อยากยังไงกันเล่าครับฟังอีกเที่ยวสิ
แล้วเขาไปยังไงกัน
ยังไม่พอเห็นกับตาถ้าจะเป็นคนรวยแน่ยศให้พลึบฟักแหวนมาแจกทั่วบ้านเลย
โอ้โห
แสดงว่าสาวเครือฟ้าต้องหลงรักคนนี้แน่นอน
เฮ้ยอย่าพูดเลยพอแล้วก็เสียใจ
อย่าร้อง อย่าร้องเสียใจอย่ามัวเสียใจอย่าร้อง
จะหลอก
เสียแล้วเสียไปอะ
หาใหม่ดีกว่า
พอแล้วแล้ว
โอ้ ลูกสายน้ำผึ้งกำลังเสียใจ
เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงท่านแม่คิดว่าไง
เป็นยังไงเอ่ยเรื่องนี้ ถ้าที่มันพูดแล้วก็นึกขัน
มีวิธีอันใด จะช่วยน้อง พอพี่ลูกทอง บอกหน่อย
ถ้าได้ แล้ว ต้องแน่นอน สามคนไปอ้อนวอน ให้รู้ดี
เป็นวันดีสีวันพญาวัน หมอจะเริ่มทำขวัญแล้วนะพ่อนาคนะ
ไม่ใช่แม่เฒ่าแต่งงานเจ้าแต่งงาน
แต่งงาน แม่
เอาอีกแล้ว
สงสัยจะเลิกดีแล้วล่ะ
ทำไมล่ะ
วันแต่งงานยังแย่งหมอนกันแล้วเนี่ย ก็ขออวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน เบิกอย่ากัดกันนะ
ไม่ใช่จิ้งจก
อย่าไปกัดกันจะมีแผล
โอ้โหจะทะเลาะกันนั่นแหละ
แล้วนี่เจ้าสาวเขาใส่น้ำหอมยี่ห้ออะไรกลิ่นเหมือนยาลม
ก็อย่าลมมาเจ
ตายแล้ว
อย่าลมทา
พูดถึงน้ำหอมไอ้เจ้านี่สงสัย กลิ่นไม่ใช่ฝุ่น ให้เจ้าสาวเจ้าบ่าว สุขสม
จะได้เลิกแจกแหวน
ที่ประชด
กันสักที
ไม่แจกใครแล้ว
มีลูกหัวปี ท้ายปี นะ หลายหลายคน
จ้า
สมพรปากเจ้าสมพรปาก
ขอบใจจ้าเจิญ
ความสุขนะครับ มาใครยังไม่ได้อวยมาอวย
ขอบคุณมาก
อวยแล้ว
อวยพร พรอีกคำพูดไม่ได้
อุ้ยแม่เท่าแม่เท่า
อุ้ยตายมะขามมะขาม
อุ้ยแต่ละ ฝรั่ง
ฝรั่ง
ดีม ช่วยเราจับ
อีกนานอีกนานเลยแม่เท่า
แหมไม่เข้าใจเลยจะคุยกับฝรั่งใช่ไหมยูขมเมาขมเมา
Come on
เดอะนั่งเดอะนั่ง
แล้ว
ซิปซิปซิปเจ้าซิปเจ้า
ฮัลโหล photo postcard $2
โอ้ย
No
เจ้าสาวจะถ่ายรูปเอาเงินแขกอีกแล้ว
$2 ฝรั่งไม่ใช่แขก
มันเป็นรายได้ของครอบครัวค่ะ
จ้าจ้าคือเดอะตังเดอะตัง
แม่อุ้ยพูดเลยนะเดี๋ยวตังพูดเลยจะมาอายเขาไปโถ
เดอะใส่ซอง
ใช่ใช่
ให้เขาผูกข้อไม้ข้อมือ
บอกผูกทีละข้างไม่ใช่ผูกสองข้างติดกันนะ
เนี่ย เขามาบ้านเราเขาก็ได้รับการยิ้มแย้ม
ใช
มันก็ดีกลับไปก็จะได้ไปร่ำไปลือ
่
ใช่พวกเราก็ต้องต้อนรับใครดีเอ้ยไป หาอะไรจะมาอะไรไปคุกข้าวให้ฝรั่งกินไปเลย
ตามสบาย
เอามา
Thank you.
ว้าวอีกแล้ว เขาแต่งงาน โอ้ย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ มาไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยกู ทำไมถึงอ่ะ สวยอย่างนี้ กูว่ากูเนี่ยเร็วจี แล้วเชียวหนา ยังไม่ทัน ไอ้มานอก สายตา ดันวิ่งมา จนมา
เข้าวินไปโอ้ แม
ไม่ต้องตกใจ
่
ไม่ต้องตกใจ
หมันไส้จริงๆ
ทำงานครั้งนี้นะเจ้าข้าเจ้าเฮ้ยอย่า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 
กันไว้สิ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
วันนี้ฝรั่ง
ทุกคนไม่เกี่ยวนะ นี่ท่านเสียใจอยู่หลบหน่อยพี่
นี่เราไม่ต้องตกใจ ข้าเจ้าจะสู้ทั้งหมดนี่เลย มวยพม่า
ทำไม
ทำอะไร
ไล่เสน็จ
เอ๊ะ เห็นข้าเจ้าเป็นผีนะเจ้า
ก็
มาทำอูอีแล้วเจอตีนเนอะ
ไปพวกเรา นี่ เจ้าจะจัดการให้เลย
ให้พี่จายจะจัดการ
พี่จ่าย
มวยพม่า
แล้วกลับ
โอ้
อะไร
ดู
เอาอีกแล้ว
ไปไหนหมดล่ะ โอ้ย I'm sorry goodbye
แม้ผมรู้สึก ดีใจมากที่มาร่วมในงานวันนี้ขอบคุณทั้งพวกบ้านเราแล้วก็
บ้านเขา
ชาว ฝรั่งที่มานี่เอ๊ะแปลกนะฝรั่งที่เข้ามาในเมืองไทยโดยมากจะเป็นชาวต่างชาติหมดเลยตอนนี้ โอ้ยมันน่าแปลกนี่
ก็ถูกแล้วเจ้า
แต่ว่าพวกเราอย่าน้อยใจไม่ได้เตรียมของชำร่วยไว้ให้เพราะว่าเตรียมของชำร่วยนี้ไว้สำหรับชาวต่างชาติที่มาเยี่ยมเยือนเมืองไทยเราในปี Amazing นี้ก็มีของที่ระลึกจากเมืองไทย เป็นของที่มีหน้ามีตาเชิดหน้าชูตาทางภาคเหนือเป็นผ้ามัดหมี่ รู้จักผ้ามัดหมี่ไหมถามเนี่ย พูดอะ สปีกผ้ามัดหมี่
เดอะมัดมีเดอะมัดมี
บอกเขาพูดเลย
ผ้า มัดมี
ผ้ามัดหมี่
ผ้ามัดมี
you speak ผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่
รู้จักเจ้า
ผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่ โอเค
อ๋อเห็นไหม
มันก็เหมือนกับ
มาผ้ามัดหมี่
เห็นไหมล่ะเขารู้จักเจ้า
ผู้ชัดใช่ไหม โอเคอ่ะเรามอบผ้ามัดหมี่ให้เป็นที่ระลึก เป็นของฝากจากเมืองไทย เขาจะได้เอาไปดูอ่ะ
เขาเรียกก๋วยเตี๋ยว
มัดหมี่หรือเรียกอีกอย่างว่าหมี่โดนมัด
ใจนะ
ผ่านไป ผ่านไป เอ่ยตั้งกว่าปียังไม่มีข่าวพี่พร้อม
หายไปไหนนะหายหัวไปเลยไม่ส่งข่าวเลย
จากเมืองเหนือ
พี่พร้อมนะพี่พร้อม
ไม่ติดต่อ กลับมา เอ่ยช่างน่าเบื่อไม่ควรจะเชื่อ
โอ๊ยเบื่อไม่รู้จะทำอะไรแล้ววันๆหนึ่งอะ
ผู้ชายเอ่ยเอิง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 หลายวาจา
โอ๊ยตายแล้วฉันจะอกแตกตายอยู่แล้วทำไมไม่ส่งข่าวมาบ้างเลย แม่ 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 อีแม่ อยู่ไหนอะ
โอ้ยอะไรล่ะลูก โอ้โหเอะอะโวยวาย
แม่ไม่ยอมแล้วล่ะ
โอ้โห เนี่ยแม่กำลังดูรายการทีวีอยู่เลยก่อนบ่ายคลายเครียด
ไม่เอาอ่ะไม่อยากดูแล้ว
เอ้านี่ แม่ชอบตะแกงเขาเล่น
ใคร
เอาอยู่นี่ไงอยู่คณะโยง
อีแม่นี่แม่จะพูดเป็นเล่นเรื่อยเลยอ่ะ
อะไรล่ะหนูเอะอะโวยวายอะไร
แม่ไม่สงสารไม่เห็นใจฉันเลยเหรอพี่พร้อมมาดูซะพี่พร้อมมาพี่พร้อมมา
ปะโถ เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร
พี่พร้อมหายหน้าหายตาไม่ส่งข่าวบอกไปรับราชการหนึ่งปีหนึ่งนะถึงจะมาทันทีก็ที่แรกบอกเดือนหนึ่งจะกลับมาหนหนึ่งอ่ะ
เอาอย่างนี้ใจแอแอเข้าไว้
ฮะอะไรนะแม่
ก็แอก็ต้องเย็นนะเธอ
อุ้ยแม่นี่พูดคำเซ็กแซกจริงๆว่ะ
ก็ใจเย็นๆ
ไปเรียนภาษาอย่างนี้มาจากไหนกันเนี่ย
คณะโยงเขาสอน
ไม่เอานะแม่หนูจะเอาพี่พร้อมอ่ะ
ปะโถเอาอย่างนี้ เขาไปธุระข้าราชการเขามี
ก็รู้แหละว่าไปข้าราชการไปทำงานก็บอกว่าเดือนหนึ่งจะกลับมาหนหนึ่งนี่ปีนึงยังไม่โผล่หัวมาเลยอ่ะ
แล้วจะให้แม่ทำยังไงล่ะเนี่ยฮะ
ก็หนูจะเอาพี่พร้อมอ่ะ
แล้วคนอื่นมีเอาทำไมไม่เอาเรา
ไม่เอาอ่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าหมวดพร้อมเขาไม่มาสนใจนะเขาไม่มาแต่งงาน แม่จะยกให้พ่อเสถียรเขาไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอ่ะเอาพี่พร้อมอ่ะเอาพี่พร้อมอ่ะ
เอาใจยากจริงเลย เอาอย่างนี้แม่นึกขึ้นได้แล้ว แล้วก็ลืมไปแล้ว
แม่เนี่ยจริงเลย
แม่ล้อเล่นถ้าอยากจะรู้เรื่องหมวดพร้อมต้องไปที่บ้านแม่เขาสิเอ้าเขาติดต่อกันได้นี่
โอ้จริงทำไมแม่ไม่นึกตั้งนานล่ะ แม่ลูกชวนกันไป
สบายใจแล้วสิท่า
บ้านในลอยไปถามความถามค่อย แม่น่าจะนึกได้ตั้งนานแ
แค่นี้ก็เรียบร้อยเห็นไหม คราว
จะดีกว่า
หนูจะได้สบายใจด้วย
ก็ใช่แต่แม่ปล่อยให้หนูคิดมาตั้งเป็นปีแล้ว
เฮ้ยแม่ก็นึกไม่ถึงเพิ่งนึกได้
อันแก่แหวนเงินทอง ของจำปา ถ้าไม่เอาก็คืนมา
เอายึดมาให้หมด
ใช่ เอาของหนูไปตั้งนานแล้ว
จะไปให้เขายังไง
ให้รู้กัน
นี่ให้มันรู้เรื่องไปเลย
แค่แหวนเงินทองเนี่ยนะจะมามั่นอะไรต่ออะไรแล้วเอาที่ของเราไปอ่ะ ไม่เอาก็คืนมาให้หมดเขาเป็นลูกหนี้เราเนี่ยเราจะไปกลัวเขาทำไมใช่แม่ถ้างั้นไปแม่
เอาคืนมาให้หมดเลย ใช่ ฮะ
แม่จะกล้าปะ
เอา
อารมณ์ ใส่กางเกงในยัง
แม่ไม่เคยใส่ลูก
ว้ายแม่เดี๋ยวนั่งรถแจ็คไปนั่งดีๆนะ
เดี๋ยวแม่จะระมัดระวังเลย
อย่าให้โป๊นะไปแม่
โอ้โหรีบร้อนเหลือเกินลูกคนนี้
พี่คำเจิด
อุ้ย
มาเด็ดตรงนี้ มีเยอะปุ่นอย่าง
เยอะกะ
เยอะกะ
อุ้ยตายแล้วสวยสดมากเลย
เก็บได้มาแล้วบ่
ได้เยอะแล้วเจ้า
แล้ว
ชื่นชวนสาวชื่นชวนสวนระริกระร
แม่สวยนะ
ี เก็บ จำป
อุ้ยดอีกไม้เยอะนักกันนะเจ้า
เก็บจำปีเก็บจำปา
เนี่ย
โนนมาลีลาโนนมาลีลาและมาลีซ้อน หยุดซุ้มขจรหยุดซุ้มขจรเชิงพุทธชาติ คำเจิดทนไม่ไหวไม่รู้จะวิ่งทำไมให้เวียนหัว เราปล่อยให้ตัวให้ตัวสาวเครือฟ้า วิ่งไปคนเดียวไปคนเดียวเดี๋ยวจะรู้สิ้น
แหมน้องเครือเดี๋ยวนี้วิ่งเก่งจัง
เล ยสะดุดตีนสะดุดตีนจมข้าวเมา
กับเจิดสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสาใจ เรา
มันมาช่วยกันเลย
จมข่าวเมา จมข่าวเมาจมข่าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมาทำหนมเทียนนะ กินแล้วอาเจียนอาเจียนโอ้โอ้อากอากแอะโอ้เอะเออแอะเออ
แล้ว
โอ้
น้องเครือเป็นอะไรเจ้า
เอโออาเอ
เป็นอะไรกันเจ้า
เอ เอ เอเยโออาอูอาโออาเอ
โอ้ตายแล้วดูสิขนาดอ้วกยังดูสวยอยู่เลย
นี่ ลูบลงอย่าลุกขึ้นสิ
อ่ะดู
ยิ่งออกอย่า
เอาละเอาละ
เดี๋ยวหยุด
ทำไมอ่ะ
แม่เข้าปากขี้หน่อยเดียวอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกรีบทำไม นี่มึงวนได้รอบเดียวเอง
เฮ้ย
พอแล้วกูเวียนหัว
อ่ะมาต่อ
เอาลงเอาลง
แม่
ตายละ
ปะโถ
สายน้ำผึ้งไม่มาไม่กี่วันแก่
ตายเลยนั่น ช็อกตายเลยนั่น ลงเอ้าเฮ้ยนี่แต่งเลยแต่งเลย
แต่งเลยแต่งเลย
แหม อุ้ยสวยซะด้วยสวยยิ่งนับวันยิ่งสวย
นี่
เนี่ยขนาด
นี่นะนี่นะ
ยังอยู่สวยเลย
นี่
โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ้วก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 เจ้า
เจ้า
จะมาทำไมกันบ่อยๆนะ
รัก
แล้วขบวน ขัน
ใจมันเกิดเจ้า
ก็เข้ามาเป็นหนที่ 25
ดูสิดูไม่รู้จัก
ในเดือนนี้
แล้วจะแต่ง กับพี่ ได้หรือยัง
เอ๊ะไม่เห็นหรือนี่
ทำไม
มันแพ้ท้อง
อ้าว
แพ้ท้อง
ท่อตาเถนหกตกท่อ คนแพ้ท้อง
ไม่รู้เรื่องเลยให้มัน
อะไร
ให้มันหายแพ้ก่อนได้ไหมค่อยมา
แพ้ทองเหรอ
อ๋อ
อย่าไปแพ้ดิเอาชนะมันสิ
ชนะไม่ไหวอะสิสู้มันไม่ได้
นี่ พี่สายฝน
ทำไม
ใช่ไหมพี่สายฟ้า
สายน้ำฝนอุ้ยพี่น้องกันเองยังจำชื่อกันไม่ได้เลยเหรอกระเจ้า
ก็ดูหน้าสิยังไม่เคลียร์เลยกระเจ้า
นี่เปิ้ล
เปิ้ล
เปิ้ลเนี่ยมาบอกข้าเจ้าว่าเอาชนะน่ะแค่เสมอข้าเจ้าก็เพลียแล้ว
แม่ แม่พวกเราไป แม่แค่เสมอ
เล่น
นี่หน้า อันนี้เดินหน้าเขาเกียร์เดินหน้า หยุดถอยหลัง
แล้วก็ทำเป็นรถ
หยุด ทีนี้เดินหน้าก็ถอยหลังพร้อมกัน
ทำไม่ได้
ขอครับข่าวกินกล้วย